สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่กับช่อง Coding in Scratch และเพิ่มคำว่า Channel เข้ามานะครับ เป็น Coding in Scratch Channel ก็เพราะว่าถ้าที่เปลี่ยนชื่อช่องนะครับ ก็เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่เห็น ไม่เห็นช่องนะครับ เวลา search ฉะนั้นถ้าเพิ่ม Channel มันก็จะเห็นชื่อช่องนะครับ ก็วันนี้จะเป็นคลิปแรกนะครับ ที่ผมจะใช้การตัดต่อนะครับ เป็นคลิปแรกเลย ก็ เดี๋ยว วันนี้เป็นวันเกิดผมนะครับ ก็เดี๋ยว เราจะมาทำคลิปฉลองวันเกิด โดยทำอันเดิมนั่นแหละครับ โดยการทำในโปรเจกต์ The Balloon เหมือนเดิมชุด The Balloon เดิมนะครับ แต่ว่าเรานั้นจะเปลี่ยนสกอร์นะครับ ให้มันไม่ใช่เป็นตัวตัวแปร variable แล้วนะครับ เราจะเปลี่ยนนะครับ กลายเป็นการใช้ sprite นะครับ หรือตัวละครนะครับ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับโอเค เริ่มจากสกอร์นะครับ เข้ามาที่ variables รอบนี้อาจจะเห็นสีแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าสีอาจจะเหมือนเดิม มันก็จะเป็นปกตินะครับ เพราะว่าผมจะเข้าอีกเครื่องหนึ่งนะครับในสกอร์นี้ เราจะโชว์มันขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วเราจะไปเพิ่ม sprite ใหม่ append นะครับ แล้วก็เปลี่ยนชื่อว่า score costume นี้เราจะไม่เอาชื่อเลยนะครับ ลบชื่อไปเลย ไม่ต้องเอานะครับ ห้ามตั้งชื่อเลยนะครับ จากนั้นเราจะมา choose costume นะครับ เดี๋ยวผมจะ speed ให้นะครับ ทีหลัง ฉะนั้นเข้ามาตรงนี้ กดค้นหา เข้ามาที่ search นะครับ แล้วก็เขียนคำว่า glow แบบนี้นะครับ จะเห็นเลขศูนย์หรือจะเขียนแค่ glow ก็ได้นะครับ จะเห็นเลขศูนย์ถึงเก้านะครับ เราจะเอามาเลยนะครับ โอเค เริ่มจากศูนย์คลิกมา และเอาตัวนี้ออกเป็นแค่ศูนย์อย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นเดี๋ยวตอนนี้จะ speed ให้นะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทั้งเก้าอันแล้วนะครับ ก็จะมีไม่มีชื่อนะครับ แล้วก็ตามตัวเลขเลยนะครับ ชื่อ costume จากนั้นเราจะเข้ามาที่โค้ดนะครับ เริ่มจากนะครับ เข้ามาที่ Event เมื่อคลิกธงเขียวนะครับ เราจะซ่อนตัวนี้นะครับ ซ่อน hide แล้วก็เราจะต้อง switch costume ถูกเอาอะไรก็ได้นะครับ costume ไหนก็ได้ ที่ไม่ใช่ไม่มีชื่อนะครับ เอาศูนย์ก็ได้นะครับ จากนั้น set size มาที่ห้าสิบนะครับ แบบนี้เนาะเพราะเราจะซ่อนเพราะเราจะสร้างโคลนของตัวเองขึ้นมานะครับโอเคครับ แล้วก็ จากนั้นเราก็จะใส่โค้ด เราจะใส่เป็นตัวนี้เลยนะครับ โอเค ใส่เป็น go to นะครับ ศูนย์ศูนย์ เดี๋ยว y เราจะเอาเป็น เอาสักร้อยยี่สิบก็ได้นะครับ แล้วก็ เราก็จะสร้างตัวแปรใหม่เลยนะครับ สร้างตัวแปรนี้เราจะชื่อว่า index และ set ให้มันเป็น for this sprite only นะครับ จากนั้นก็คลิกโอเค แล้วเราก็ set index มาที่หนึ่งนะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะใส่เป็น repeat นะครับ repeat อ่ะ เราจะดูนะคะว่าคะแนนของเราคิดว่าหลักมากสุดจะเป็นหลักเท่าไหร่นะครับ ฉะนั้นผมเอาเป็นสามก่อนนะครับ repeat สามนะครับ ให้เรา create clone of myself และถ้าเรา create clone of myself แล้ว ทุกคนจะงงไหมครับ ว่าถ้า create clone of myself แล้ว ตัวเลขของเราจะอยู่ยังไง มันจะอยู่ทับกันอย่างนี้ใช่ไหมครับ ฉะนั้นเราจะต้องเอาบล็อก chain x มานะครับ อ้าว แล้วเราจะ chain x ไปทีละเท่าไหร่ล่ะครับ อย่างนี้ ฉะนั้นวิธีที่ง่ายที่สุดนะครับ ก็คือ chain x by เราต้องเอา size ด้วยนะครับ ก็หารมานะครับ หาร ไซส์หาร หนึ่งจุดเจ็ด นะครับ ความจริงเราจะสามารถเอาสองก็ได้ แต่ว่าผมว่า หนึ่งจุดเจ็ด จะดีกว่าจะมีความห่างกว่า ตัวหนังสือยิ่งเล็ก ยิ่งเล็ก มันก็จะยิ่งห่างนะครับ เสร็จแล้วปุ๊บ เราก็จะต้อง นี่แหละครับ change index by หนึ่งนะครับ แบบนี้นะครับ เขาจะเป็นตัวไอตัวแปร index เนี่ยจะเป็นตัวบอกนะครับว่ามันจะแบบ คือมันมันจะเอา มันจะให้ตัวเลขหลักไหนเป็นตัวอะไรนะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ลองดูนะครับเมื่อเรานี่นะครับ เสียงมันจะตีนะครับ ฉะนั้นผมจะปิดเสียงเกมนี้โดยการนี่ผมใช้ Scratch Add-on นะครับ Control กับคลิกตรงเขียว เสียงจะหายไปแล้วนะครับ ฉะนั้นตอนนี้มันจะยังไม่ปรากฏขึ้นมานะครับ ตัวเลข เพราะว่าเราซ่อนมันอยู่ ฉะนั้นเราต้องมา when I start as clone as a clone นะครับ เราจะต้องโชว์มันขึ้นมาพอคลิกมันจะขึ้นมาแล้วนะครับ ศูนย์ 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 แต่ถ้าดูดีๆนะครับ เดี๋ยวจะเดี๋ยวผม slow motion ให้นะครับ มันจะค่อยๆขยับมาจากซ้ายไปขวานะครับ ฉะนั้นเราจะต้องเอาบล็อกทั้งหมดนี่มา ใส่เข้ามาใน my blocks สร้างบล็อกใหม่ ชื่อว่า setup นะครับ และที่สำคัญ run without screen refresh และคลิกโอเค แล้วเอา setup เนี่ยมาใส่ไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาบล็อก setup มาไว้ตรงเมื่อคลิกตรงเขียวนะครับ พอได้อย่างนี้แล้วคลิกขวากด add a comment นะครับ ผมจะใส่เป็นคำว่า script อันนี้คือใครจะ add หรือไม่ add ก็ได้นะครับ แต่ผมจะ add นะครับ เพราะว่าให้รู้ว่าอันไหนเป็นบล็อกธรรมดา อันไหนเป็นตัวกำหนดนะครับ script กับ define block เดี๋ยวเราลากมาไว้ตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับ เป็น I start as clone แล้วโชว์แล้วใช่ไหมครับ เราจะต้องใส่ forever ด้วยนะครับ เราจะต้อง switch costume นะครับ switch costume to โอเคนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่าเราจะ switch costume ไปที่อะไรนะครับ ฉะนั้นเราจะต้อง switch costume to เอาละครับ เราจะต้อง switch ไปที่ letter ตัวนี้ แล้วก็ index เข้ามาที่ variable index of score นะครับ แต่ผมมีวิธีที่ดีกว่านั้น สร้างบล็อกใหม่เลยนะครับ ตั้งชื่อให้มันว่า change costume to แล้วก็ colon นะครับ ใส่ input ชื่อ costume นะครับ และเหมือนเดิม run without screen refresh และโอเคนะครับ เราจะมากำหนดกันนะครับ โดยการเอาบล็อกนี้เข้ามา เอานี้ออก เอาคำว่า costume เข้ามา แล้วก็เอาคำว่า change costume to แล้วก็เอา letter index of score มาตรงนี้นะครับ และจากนั้นเราก็จะ if not หรือไม่นะครับ not ก็คือไม่ not เอาเท่ากับมานะครับ costume ที่เป็น input ตัวนี้นะครับ costume เท่ากับเอาละครับ เข้ามาที่ looks เห็นตรงนี้นะครับ costume number ลากออกมา และเปลี่ยนตัวนี้เป็น name นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ถ้าสังเกตได้ ถ้าถ้าแบบลองทำดูแล้วมันจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปนะครับ แต่ว่า มันแบบคือมันจะสามารถให้ผลได้กับแอนิเมชันของเรานะครับ ฉะนั้น เราก็จะต้อง set x ด้วยนะครับ set x ของมัน มาที่ motion เราจะ set x ของมันด้วยนะครับ set x ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะซับซ้อนนิดนึงนะครับ เพราะว่าโค้ดมันจะเยอะหน่อย ก็คือเราจะใช้คูณนะครับ คูณ ตรงนี้นะครับ คูณ แล้วก็ เราก็จะต้องมีลบฝั่งซ้าย แล้วก็หารฝั่งขวา โอเคนะครับ ผมจะโชว์ฝั่งขวาก่อนนะครับ เพราะว่าฝั่งขวามันใช้โค้ดน้อยกว่านะครับ โดยการเข้ามาที่ looks แล้วก็ set size เอ้ย ไม่ใช่ ใช้เป็น size size ตัวนี้นะครับ หารสองนะครับ หารสอง จากนั้นเอาลบกับหารมาครับ operators ลบ ซ้าย แล้วก็หารขวานะครับ ต้องดูดีๆไว้นะครับ ก็เดี๋ยวทิ้งไว้แป๊บหนึ่งให้ดูนะครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้เป็น index นะครับ ลบ ศูนย์จุดห้า นะครับ ส่วนฝั่งขวานะครับ เราจะใช้เป็นตัวนี้เป็นสองนะครับ แล้วเราจะใช้เป็น length หรือ length นะครับ คือความยาวของกอนะครับ ผมจะกด alternate แล้วก็คลิกออกมาได้เลยนะครับ เพราะใส่ Scratch Add-on แต่ถ้าเกิดใครไม่ใส่คลิกขวากด duplicate ตัวนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็เอามาวางไว้ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้อง change size ด้วยนะครับ เพื่อให้มันแบบเป็น เป็นแอนิเมชันนะครับแอนิเมชันของเราคือ set size นะครับ set size มาที่เราจะให้มันใหญ่เท่าไหร่ ก็เอา ร้อยยี่สิบ ก่อนนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นประมาณ ร้อยยี่สิบ และจากนั้นถ้าเรา set size ให้มันใหญ่ประมาณ ร้อยยี่สิบ แล้ว ถ้าเกิดว่าเราไม่ให้ไซส์มันลงมาไซส์มันจะใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ใหญ่ขึ้น ฉะนั้นเราต้องเอาบล็อก change size by นะครับ มาใส่ตัวนี้นะครับ ส่วน set size to ร้อยยี่สิบ เอามาใส่ตัวนี้นะครับ ฉะนั้น change size by นะครับ change size by ร้อยยี่สิบ ตัวนี้ by สิบ ตัวนี้ เราจะต้องเอาคูณเข้ามา operators แล้วก็ลบมานะครับ เอามาแบบนี้ จากนั้นก็เอา ศูนย์จุดสอง นะครับ เป็นตัวที่วัดมาดีแล้วนะครับ หารกับอีกคูณกับ เราอยากให้ไซส์มันกลับมาที่เท่าไหร่นะครับ ผมอยากให้ไซส์กลับมาที่หนึ่งร้อยนะครับ แล้วเราก็ลบกับไซส์นะครับ จากนั้นถ้าเราลองคลิกดู มันจะได้สิบนะครับ แล้วเราก็จะเซต change size ไปลบสิบ change size ไปสิบนะครับ ก็เดี๋ยวคลิกมามันก็จะเป็นไปเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะคลิกขวา clean up blocks ก่อนนะครับ โอ้ ฉะนั้นละผมก็จะเลื่อน define blocks ตัวนี้มาไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ วันนี้นะครับก็โค้ดก็จะมีเพียงแค่นี้นะครับ ฉะนั้นเราจะลองดูนะครับ คลิก คลิกที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าแล้วดูสิบนะครับสิบนี่นะครับ มันจะอยู่ตรงกลางเลยสิบมันจะทำให้มันอยู่ตรงกลางเลยนะครับ ฉะนั้นเป็นอะไรที่มันดีมากๆนะครับ ฉะนั้นเข้ามาที่ variables อืมลบ score ออกไปนะครับ แบบนี้ ก็เราจะลอง set x to เราจะไม่เอาศูนย์แน่ ๆ นะครับ เราจะเอาเป็นประมาณติดลบ เอาสักติดลบร้อยห้าสิบนะครับ ความจริงตรงนี้ก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วละครับ ก็ให้เป็นศูนย์นะครับ y ผมจะให้เอาเป็นประมาณร้อยร้อยสามสิบนะครับ ลองดู โอเคนะครับ คลิก มันจะเพิ่มให้นะแบบนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมาก ๆนะครับฉะนั้น timer เดี๋ยวเราเอาไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ และเราจะเปลี่ยนเป็น large นะครับ เพราะมันจะรู้อยู่แล้ว คลิกมานะครับ โอเค หน้าจอใหญ่เลย คอยดูดีๆนะครับว่าตัวเลขที่มันเพิ่มขึ้น ตัวเลขที่มันจะเด้งก็คือตัวเลขที่มันเปลี่ยนนะครับ เนี่ยหนึ่งเก้าสองศูนย์มันจะเด้งทั้งคู่ แต่ว่าถ้าสองหนึ่งมันก็จะเด้งแค่อันเดียวนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ และวันนี้ขอเพิ่มเติมอย่างสุดท้ายนะครับ นั่นก็คือ Hight Score ของเรานะครับ เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย ครั้งนั้นที่เราทำเรายังเป็น scratcher ไม่ได้ใช่ไหมครับ ฉะนั้น make a variable เขียนว่า Hight Score นะครับ อันนี้ Hight Score ความจริงเป็น scratcher หรือยังไม่เป็นก็ทำได้นะครับ แต่ถ้าแต่ว่าผมเนี่ยอยากให้คนอื่นรู้ว่าใครเนี่ยทำ Hight Score ไว้ก่อนไว้หลังนะครับ ฉะนั้นเราจะจิ้มตัวนี้นะครับ cloud variable ตัวนี้นะครับ cloud variable ฉะนั้น cloud variable จะเป็น for display only ไม่ได้นะครับ แล้วก็คลิกโอเคนะครับ และเราจะเข้ามาตรงบอลลูนนะครับ Hight Score นี่เราก็จะโชว์ขึ้นมานะครับ แล้วก็เอาไว้ตามตำแหน่งที่ต้องการนะครับเอาไว้ข้างล่างนะครับ แล้วก็ เมื่อคลิกธงเขียวนะครับ เราจะเซต Hight Score ไปที่ศูนย์นะครับ อุ๊ยไม่ผิดนะครับ เราจะไม่เซต Hight Score เลยนะครับ ตอนเริ่มเกม แต่ เพิ่มเมื่อคลิกธงเขียวอันใหม่ เราจะใส่ว่า forever if เอามากกว่ามานะครับ แล้วก็ score มากกว่า Hight Score เราจะเซต Hight Score ไปที่ score นะครับ แบบนี้ โอเคนะครับ เราจะ test เกมของเราได้แล้วนะครับ คลิกธงเขียวเลย คลิกมาแล้วนะครับคะแนนก็จะขึ้นอย่างนี้เลยนะครับ แล้วดู Hight Score นะครับ มันก็จะขึ้นได้นะครับ มันก็จะขึ้นขึ้นไปเรื่อยๆ แค่นี้นะครับ ก็จะได้ สิบเจ็ด นะครับ Hight Score เมื่อคลิกใหม่ มันจะมาที่ สิบเจ็ด แล้วเมื่อเราคลิก แบบนี้นะครับ จะสังเกตเห็นได้นะครับว่า Hight Score จะไม่เพิ่มขึ้นเลยนะครับ โอเคนะครับ เรามาตรงนี้แล้ว สิบแปด อ่า Hight Score เพิ่มขึ้นแล้วนะครับ หนึ่ง game over พอดีนะครับ วันนี้ก็ จบแค่นี้นะครับ ใครชอบก็กดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย